ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย
เป๋นของปื๊นเมือง
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนอกสถานที่นะครับ มาขึ้นบ้านใหม่ บ้านบ่อหิน สันปูเลย ดอยสะเก็ดนะครับ เฮาก็มาแหกหรือว่าเปิดหัวคลิปด้วยก๋านลาบนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นป้อบ้านนะครับ เปิ้นก็จะมาจ้วยกั๋นลาบหลายๆ คนนะครับ เสียงนี่บ่ถ้าถามเน่อ <laughs> ไพเราะสุดซึ้ง สุดซึ้ง <laughs> ใส่ไปกี่โบกละหมูนะครับ ต๋อนนี้ ตี้ป้อบ้านเปิ้นลาบต๋อนนี้นะครับ ก็จะเป๋นลาบควายนะครับ แล้วก็จะมีลาบหมูตวยนะครับ เฮาก็จะมาผ่อเปิ้นลาบกั๋นนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องในนะครับ เปิ้นก็จะจ้วยกั๋นซอยเนาะ ตั๋วนี้นะครับ เปิ้นก็จะฮ้องว่าคันนา หรือว่าคันแทนานะครับ ส่วนตับกับย่อนี่นะครับ <laughs> ยังบ่หันเตื้อนะครับว่ามีไหนนะครับ ถ้าจะเป๋นกับแกล้มไปปุ้นละ กะว่าเปิ้นหั่นไปเรียบร้อยแล้วก็บ่ฮู้นะครับ เฮามาไว้ผ่อตังข้างนะครับ ก็มาปะนี่นะครับ มาปะหัวคั่วตับนี่บ่ครับ <laughs> เปิ้นบอกว่าหัวคั่วตับนี่นะครับ ส่วนตังเพนะครับ หรือว่าด้านนี้นะครับ ก็จะเป๋นด้านตี้ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นเนื้อใบพายหมูนะครับ แล้วก็บังลมหมูตี้เปิ้นต้มไว้นะครับ แล้วก็น้ำซุป เปิดออกมาหันอย่างอี้นะครับ แห้งลงไปละล่อมแล้วนะครับ มันก็เหลือน้อยเดียวนะครับ ตังเพก็จะเป๋นด้านตี้จะทำแก๋งบ่าหนุนนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป๋นจิ๊นย่างนะครับ จิ๊นตี้เอาย่างวันนี้นะครับ ก็จะมีหมูสามจั๊นนะครับ แล้วก็มีซี่โครงนะครับ อันนี้เปิ้นก็หมักหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป๋นก๋านทำแก๋งบ่าหนุนนะครับ เฮาก็มาถ่ายต๋อนตี้เปิ้นทำหยังไปค่อนข้างตี้จะเยอะแล้วนะครับ ก็ถ่ายหื้อท่านผู้ชมได้ดูหลายๆ อย่างนะครับ คลิปมันอาจจะบ่ได้หันต๋อนทำทุกขั้นตอนนะครับ ก็พยายามรวบรวมหื้อท่านผู้ชมได้ดูกั๋นนะครับ ส่วนผักตี้จะใส่นะครับ ก็มีผักละนะครับ แล้วก็ผักแค ตี้แม่บ้านเปิ้นเอาไปใส่ในหม้อนี่นะครับ ก็น่าจะเป๋นกะปินะครับ เปิ้นจะใส่ลงไปแล้วก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น ปิ๊กมาผ่อเต๋าย่างนะครับ ต๋อนนี้ก็เอาสามจั๊นนะครับ แล้วก็ซี่โครงนะครับ เข้าไปย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั๋วนี้น่าจะเป๋นกับแกล้มนะครับ บ่น่าจะเป๋นกับข้าวนะ สังเกตอยู่บนโต๊ะนะครับ แก้วเรียงรายเบ้อๆ เบ้อๆ <laughs> พอย่างสุกแล้วนะครับ เฮาก็จะเอามาหั่นกั๋นนะครับ วันนี้ก็ได้คนงามนะครับ มาหั่นหื้อนะครับ หั่นเสร็จแล้วเฮาก็จะเอาไปแจกแขกกั๋นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายความหมายว่าเวลาเฮาขึ้นบ้านใหม่นี่นะครับ เพราะอะหยังเฮาถึงทำลาบกับแก๋งบ่าหนุนหื้อ FC ได้ฟังกั๋นนะครับ ก๋านเยียะลาบนี่นะครับ เปิ้นก็จะมีความเชื่อนะครับ ว่าเวลาเฮาลาบขึ้นบ้านใหม่เนี่ย มันก็จะมีโจคมีลาภนะครับ ส่วนแก๋งบ่าหนุนนะครับ มันก็จะมีความเชื่อเหมือนกั๋นนะครับ แก๋งบ่าหนุนเนี่ย คนเมืองเปิ้นจะถือว่าเป๋นก๋านอุดหนุนจุนเจือนะครับ เปิ้นก็จะฮ้องเป๋นประเพณีหรือว่าสืบสานกั๋นมาอย่างอี้ตลอดนะครับ ปิ๊กมาผ่อลาบกั๋นต่อนะครับ ต๋อนนี้เปิ้นก็ลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เปิ้นลาบควายไป 5 กิโลนะครับ หมู 3 กิโลนะครับ ต๋อนนี้เปิ้นก็จะเริ่มปรุงกั๋นแล้ว ก่อนอื่นนะครับ ก็หันเปิ้นใส่น้ำเพี้ยตี้ต้มไว้นะครับ ลงไปนะครับ ต๋ามด้วยพริกลาบแล้วก็แตวนะครับ แตวหื้อมันเข้าๆ กั๋น หื้อมันเข้ากับน้ำเพี้ยนะครับ แล้วก็เอาจิ๊นตี้สับไว้นะครับ ใส่ลงไป และก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ ตี้เปิ้นใจ๊มือยำนี่นะครับ ก็เพราะว่าเปิ้นจะได้ยำแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าแขกมาเยอะนะครับ มันจะทำกำเตื้อกำเตื้อเนี่ยมันบ่ได้นะครับ มันจะจ๊า เฮาเยียะลาบกิ๋นตี้บ้านนี่นะครับ มันก็เยียะกำเตื้อกำเตื้อเนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับ อันนี้แขกเปิ้นมานักนะครับ เปิ้นก็เลยจะเอากำเดียวเตื้อเดียวหื้อมันจบไปเลยนะครับ ส่วนข้างในนะครับ เฮาก็จะหั่นตับอยู่นะครับ ต้นคลิปเฮาก็บ่หั่นตับเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าตับไปไหนนะครับ เปิ้นหื้อจะไปต้มก่อนแล้วก็มาหั่นเมื่อลุนนะครับ พอยำเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะหันว่าเปิ้นจะเอาผงคอแห้งกาถ้วยแดงนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่เลยนะครับ <laughs> ถ้าใส่นักก็ลำนัก ใส่น้อยก็ลำน้อยนะครับ แล้วก็ยำต่อนะครับ ยำหื้อมันเข้าๆ กั๋นนะครับ ต๋อนตี้เปิ้นใส่เกลือนะครับ ก็บ่ตันได้ถ่ายสักกำนะครับ เมาไปถ่ายอย่างอื่นนะครับ ปิ๊กมาก็หันเปิ้นใส่เรียบร้อยแล้ว ลาบวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ จะมีควายกับหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นหมูนะครับ ใผมักอย่างใดก็ตักกิ๋นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นบุฟเฟ่ต์ <laughs> ตักอย่างใดก็ได้นะครับ ซิกเนเจอร์ตี้ขาดบ่ได้นะครับ ก็คือดีนั่นเองนะครับ เฮาจะต้องเอาดีใส่นะครับ ลาบควายเนี่ยมันจะต้องเผ็ดๆ ขมๆ นะครับ ถ้ามันบ่เผ็ดบ่ขมมันตึงบ่ลำนะครับ ใส่ดีลงไปแล้วนะครับ ก็มายำกั๋นต่อเลยนะครับ ยำหื้อมันเข้าๆ กั๋นนะครับ บ่ดีหื้อดีเนี่ยมันค่อนไปตางใดตางนึ่งนะครับ พอมันเข้ากั๋นแล้วนะครับ เฮาจะเอาเครื่องในตี้เฮาหั่นไว้นี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็แตวหรือว่าโกนนะครับ โกนหื้อมันเข้ากับเนื้อนะครับ กลิ่นนี่บ่ถ้าถามนะครับ มันตึงหอมขนาดเลย ลืนน้ำลายบังบึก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 นะครับ ไปล้องคอสักโบกสองโบก <laughs> มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาผักตี้เฮาหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ผักตี้จะใจ๊นี่ก็คือผักไผ่หอมด่วน ต้นหอมผักชีนะครับ กลิ่นนี่มันตึงหอมขนาดเลยนะครับ หอมตึงพริกลาบ หอมตึงผักไผ่หอมด่วนนะครับ มี FC คนไหนลืนน้ำลายตวยพ่องอ้อต๋อนนี้ <laughs> ว่าแล้วก็ขอตั๋วไปล้างคอสักโบกสองโบกก่อนนะครับ